สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิดจะชวนทุกคนมาเนรมิตห้องเรียนแห่งความสุขกันค่ะ โดยนิดนะคะขอยกตัวอย่างสักสองตัวอย่างค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกของเราค่ะก็คือตั้งกฎเพื่ออยู่รวมกันค่ะ ต้องบอกนะคะว่าการที่เราจะอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขต้องมีการตั้งกฎ แต่บางครั้งค่ะกฎของเรามันก็ ไม่ work นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดว่าเราจะตั้งกฎยังไงให้ work ค่ะ ด้วยกันอยู่ สาม ขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือช่วยกันตั้งระบบเตือนและต้องชื่นชมค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือคำว่าช่วยกันตั้งค่ะ ช่วยกันตั้งนะคะ ก็คือการให้เด็กๆอะค่ะ มาช่วยกันตั้งกฎที่ทุกคนยอมรับได้นะคะ โดยเด็กเล็กๆเนี่ยเราอาจจะเน้นในเรื่องของวินัยค่ะ เช่น ตอนเรียนต้องทำยังไงดี แอบกระซิบไว้นิดนึงนะคะ ถ้าหากเป็นเด็กเล็กๆอ่ะ พอเขาทำได้เราอาจจะมีรางวัลล่อไว้สักเล็กน้อยค่ะ ถ้าหากเป็นเด็กโตๆนะคะ อาจจะมาพูดถึงกฎของการอยู่ร่วมกันค่ะ เช่น อืม จะร่วมกันหรือช่วยกันทำกิจกรรมห้องอย่างไรดีนะคะ อืม จำนวนครั้งดีไหม จำนวนครั้งที่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมห้อง แต่ก็ดูบังคับไปเนอะอาอาจจะเป็นการตั้งระบบเวียนความรับผิดชอบก็ได้ค่ะ สองนะคะก็คือระบบเตือนค่ะ ระบบเตือนนะคะก็เหมือนกริ่งเตือนภัยเลยค่ะ ที่เรานะคะจะมีสิ่งที่เตือนเด็กๆนิดนึงว่า ตอนนี้คุณเริ่มจะไม่ทำตามกฎแล้วนะคะ ถ้าหากเป็นเด็กเล็กๆนะคะ เราอาจจะมี กระดิ่งเตือนค่ะ ถ้าหากเป็นเด็กโตๆนะคะ เราก็คงใช้กระดิ่งเตือนไม่ได้อาจจะดูตลก เราอาจจะมีการทวนกฎกันนะคะว่าจำได้ไหมว่าเราเคยตั้งกฎแบบนี้ ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามด้วยนะคะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือต้องชื่นชมค่ะ การชื่นชมนะคะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์หนึ่งค่ะ ที่บอกเด็กๆว่าพวกเขาสามารถทำได้นะคะ โดยถ้าหากเป็นเด็กเล็กๆนะคะ เราก็อาจจะให้รางวัลตามที่เราตกลงกันไว้ค่ะ หรือเราอาจจะชื่นชมด้วยคำพูด หรือจะเป็นการตบมือให้กับเด็กๆนะคะ หากเป็นเด็กโตนะคะ เราก็อาจจะชื่นชมค่ะ หรือเราอาจจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองค่ะ เด็กๆทำอะไรได้อย่างเช่น ปาร์ตี้ขนมเมื่อเราทุกคนสามารถดูแลห้องให้สะอาดค่ะ และตัวอย่างที่สองนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือเปลี่ยนห้องเรียนให้น่าอยู่ค่ะ ต้องบอกทุกคนนะคะว่าการเปลี่ยนห้องเรียนให้น่าอยู่เนี่ยก็คือจัดให้ห้องเรียนเนี่ยมีความสวยงามน่าอยู่ และเป็นพื้นที่การเรียนรู้ค่ะ ทุกคนจำกันได้ไหมคะว่า เวลาที่ถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เราจะรู้สึกว่ามีความสุขมากเพราะห้องเรียนเราน่าอยู่ สวยอยากไปโรงเรียนอยากดูว่าโรงเรียนจะตกแต่งห้องหรือตกแต่งโรงเรียนยังไงนะคะ หรือบางครั้งค่ะที่เรามีงานเทศกาลอย่างเช่น วันสุนทรภู่วันภาษาไทยนะคะ เราก็จะได้ความรู้จากวันต่างๆ เหล่านี้มากเลยเมื่อเราได้จัดห้องนะคะ และมันจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าหากเราค่ะ สามารถจัดกิจกรรมแบบนี้ได้ทุกเดือนนะคะ นิดก็เลยรู้สึกว่าห้องเรียนน่าอยู่ของเราเนี่ยค่ะ ก็ควรจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆเดือน โดยการให้เด็กๆนะคะ หาหัวข้อที่ตัวเองสนใจร่วมกันค่ะ สมมุตินะคะ เดือนนี้เด็กๆอาจจะโหวตได้ศิลปินเกาหลี แต่แน่นอนค่ะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ปลื้มศิลปินเกาหลีมาก แต่โหวตไม่ชนะ เราก็อาจจะมีการฝึกทักษะในการตกลงร่วมกัน เช่น เราอาจจะให้เป็นศิลปินในดวงใจค่ะ และห้องเราก็มีสี่มุมเนอะ ก็สี่สัญชาติไปเลยจ้า ไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่น ต่างประเทศ อ่ะ มันมีห้านี่นะ อ่ะ ห้ามุมก็ได้ค่ะ หรือบางเดือนนะคะ เราอาจจะโหวตว่าเป็นอนิเมะแห่งชาติค่ะ หรือบางเดือนนะคะ เราอาจจะโหวตเป็นเรื่องของขนมก็ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่เราตกแต่งห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราต้องไม่ลืมสิ่งนี้เลยค่ะ คือการสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเราก็อาจจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เด็กๆเขาโหวตกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากประทับใจจากหนัง สอนทุกคนระบายสีภาพอนิเมะ แต่งเพลง ร้องเพลง หรือโชว์เต้นค่ะ ถ้าหากเรานะคะ สามารถจัดห้องนะคะ ให้มันน่าอยู่เป็นพื้นที่การเรียนรู้ และเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขโดยการตั้งกฎนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆค่ะ เขาสนุกกับการมาโรงเรียนมากขึ้น และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ดีมากขึ้นแน่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะ มาสร้างห้องเรียนแห่งความสุขกันนะคะ